ตะวันส่องใสแดดฉายลงมาทาบทาทิวทุ่ง แผ่วลมผ่านโรยเหมือนโปรยกลิ่นปรุงดอกฟางหอมลอยดอกยาดาววับวาวทางเกลื่อนเหมือนดังหยาดพลอย แต่นิดต้องน้อยราวมณีรวงพลูพลัดพลายลงดิน จะอยู่แดนไหนสุดฟ้าแสนไกลคะนึงถึงถิ่น ดาวแดนแผ่นดินที่เราจากมาเนิ่นนานแสนนานดอกยางามงดงามดังก่อนหรือร้อนรวงราน แดดร้อนดินแลงลมระงมแผ่วพานบ้านนาป่าเขา ทุ่มกายทุ่มใจเข้าโหมแรงไฟหัวใจแรงเรา ยิ่งสร้างยิ่งทำระกำหนักเบาดิ้นรนหนทางเจ้ามิ่งขวัญยิ่งวันยิ่งเดือนยิ่งเลือนยิ่งลา
ผมชาวลิตแนมบัว ครับเป็นเกษตรกร หมู่ที่2ตำบลบึงรางอำเภอบึงรางจังหวัดพิจิตรครับ และที่มาดูงานใน ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรครับ แล้วก็มีเรื่องปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับ ที่เห็นว่า ประหยัดลดต้นทุนนะครับ แล้วก็ ปลอดสารเคมีร่างกายเราก็ปลอดภัยครับ ถ้าเป็นเรื่อง น้ำเรื่องปลาเรื่องอะไรก็ถ้าใส่ปุ๋ยตัวนี้ไปแล้วมันก็ไม่กระทบนะครับ ครับจะดีมาก แต่อยู่ที่ว่าการใช้ ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด แต่ต้อง ใช้ควบคู่กันไปค่อยๆลดครับปุ๋ย เคมีนะครับ มันค่อยๆลด เข้ามันก็ จะดีและหายไปเองครับ ครับ
คาดว่าจะลดต้นทุนการผลิตของพี่ได้ดีไหมคะสำหรับปุ๋ยอินทรีย์
ก็ลดได้เยอะนะครับต้นทุนการผลิตถ้าใช้ตัวนี้นะครับ อยู่ที่เราต้องเตรียมดินให้พร้อมนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยตัวนี้ ใส่รองพื้นก็ได้นะครับ ที่เคยใช้อยู่ประจำก็ส่วนมากสารเคมีแล้วมาเห็นเขา ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับ จะทดลองเอาไปใช้นะครับ แต่ต้องค่อยๆลดนะครับปุ๋ยเคมีนะครับ อาจจะไม่ใช้
ขวัญเอ่ยหัวใจเรามันเหมือนทานตะวัน
ทั้งหมดทีเดียวนะครับ
เฉิดแสงแรงฟันราวระวีตะวันสีทองส่องใส เฉิดแสงแรงฟันราวระวีตะวันสีทองส่องใส เฉิดแสงแรงฟันราวระวีตะวันสีทองส่อง ใส